ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมก็มีพระมาแนะนำนะครับวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับออกวัดโคนอนปี14นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีพระเกจิหลายๆรูปนะครับที่มาร่วมพิธีปลุกเสกนะครับโดยมี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นเจ้าพิธีนะครับ หลายๆคนก็จะเล่นรุ่นนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ก็ ตอนนี้ราคาก็เริ่มขยับขึ้น นะครับเรื่อยๆนะครับ สร้างในกรณีที่วาระที่มีการยกช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่ นะครับท่านเจ้าวาดได้เอาแท่งชินเก่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับแล้วก็เอาพระปิดตาที่พบในกลุ่วัดโคนอน หลอมรวมสร้างพระขึ้นใหม่เป็นสร้างเป็นพระปิดตานะครับปี14นี่ก็จะมีหลายพิมพ์นะครับ มีพระปิดตา มีพิมพ์พระปิดตา มี พิมพ์พระรอด มีนางกวัก แล้วก็ นางพญานะครับ เท่าที่เห็น4พิมพ์นะครับ ปลุกเสก9วัน9คืนนะครับ มีหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีเป็นเจ้าพิธี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี นะครับ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเตคงทอง หลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำนะครับ หลวงพ่อทองอยู่วัดไม้หนองพระองค์นะครับ ปลุกเสก9วัน9คืน นะครับ พิธีดีนะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงค่อนข้างสวยนะครับ องค์เล็ก นะครับ เหมาะกับ ผู้หญิงเด็กห้อยนะครับ เป็นพระหล่อนะครับ ลักษณะก็เลยแบบ อาจจะมี ขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้าง นะครับ เนื้อชิน นี่นะครับ ด้านหลังก็จะตอกโค้ดนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ โอเคนะครับ มาดูรายละเอียด นะครับลักษณะเป็นพระปิดตา แล้วก็จะมีตอกโค้ด เล่นง่ายนะครับพระตอกโค้ดจำโค้ดให้แม่นๆจำพิมพ์ไว้แม่นๆ จำนวนสร้างนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค ดูอีกองค์หนึ่ง โคตรคมๆนะครับ ตอนนี้หายากแล้วนะครับ ว่าเล่นเป็นพระหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ พระหลวงปู่โต๊ะก็ราคาขยับ ทุกรุ่นทุกพิมพ์เลยนะครับทั้งทันทั้งไม่ทันนะ ไม่มีกำลังซื้อรุ่นหลักๆก็ใช้รุ่นนี้ได้นะครับ อันนี้ผมพูดในฐานะคนงบน้อยนะครับ แต่ถ้ามีกำลังจริงก็ เล่น พระหลักหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ นะครับตอกคมลึก มาดูอีกองค์หนึ่ง เอามาให้ดูหลายๆองค์ ขนาดก็จะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าโค้ดต้องเหมือนกัน โอเค จำนวนการสร้างผมไม่แน่ใจนะครับว่าสร้างเท่าไหร่ น่าจะเยอะอยู่นะ สี่พิมพ์หลักนะครับมีพระปิดตา นางพญา นางกวักแล้วก็พระรอดนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วทั้งหมด โอเคนะครับฝากไว้เท่านี้ครับผม ก็ มีพระก็มาแบ่งกันชมนะครับไม่ได้มาชี้ตำหนิแท้เก๊หรืออะไรนะครับผมไม่ใช่เซียนนะครับแค่คนชอบพระนะครับ แค่คนชอบนะครับ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับ